อติยังไม่ต้องพูดอะไรนะลูก ฟังอย่างเดียวก็พอ
นี่ ลูกค้าก็ไม่มียืนอยู่เฉยๆทำไมเนี่ยทำไมไม่ไปทำความสะอาดร้านอ่ะแกเอาถุงนี้ไปแล้วก็ใส่ผลไม้มาให้เต็มด้วย
ใส่เต็มถุงนี่เลยเหรอ แล้วจะคิดเงินยังไงอะ
นี่ อย่างแกเนี่ยไม่มีสิทธิ์มาสงสัยในตัวฉันนะฉันสั่งอะไรก็ทำตามไม่อย่ามาพูดมากเข้าใจไหม
แต่ร้านเนี้ยมันเป็นร้านของอติไง แล้วตอนเนี้ยอติเขาก็ไปค่ายทหารนะก็ต้องดูแลร้านให้ แล้วก็ต้องส่งยอดให้เขาด้วย
ร้านอติเนี่ยมันก็เหมือนกับร้านฉันฉันสั่งอะไรมันก็เหมือนอติสั่งนั่นแหละเพราะว่าเราสองคนเป็นแฟนกันอีกอย่างเราก็จะแต่งงานกันแล้วด้วย
โอ๊ยแบม
แล้วต่อไปเนี่ยหาเงินให้มันได้เยอะกว่านี้นะเพราะว่าเงินแค่เนี่ยมันไม่พอให้ฉันช้อปปิ้งหรอก
แบมจะเอาเงินไปหมดนั่นไม่ได้นะน้าต้องจ่ายค่าน้ำค่าไฟ ต้องซื้อกับข้าว แล้วก็ต้องสั่งผลไม้มาลงในร้านเพิ่มอีกอ่ะ
พูดมากช้าอยู่ได้
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the
นี่ แล้วต่อไปนี้เนี่ยไม่มีเงินแล้วเนี่ยอย่าแอบกินผลไม้ในร้านนะ
show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I
กินกล้วยเน่าๆนี้ไปซะ
for the fakeness. If you wanna
แต่กล้วยนี่มันมันเน่าหมดแล้วนะน้ากำลังจะเก็บทิ้งพอดีเลยอ่ะ
จะเก็บทิ้งทำไมเสียดายมันไม่ได้เน่าหมดสักหน่อยกินอันนี้แหละเข้าใจไหม
So descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it.
อติ
I got facts over facts
แม่ขอโทษนะที่ต้องทำแบบเนี้ยแต่แม่อยากจะให้ลูกรู้ความจริง
But I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious.
แม่กลัวว่าบอกไปแล้วลูกจะไม่สบายใจเอาอะแม่เลยต้องเก็บเอาไว้
Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last. And to
อ้าว
ขอบคุณนะครับที่รัก
ค่ะใครมาโทรมาตอนนี้เนี่ยที่รักแฟนฉันโทรมาเงียบๆนะที่รักว่าไงคะเป็นไงบ้างสบายดีไหมฉันเนี่ยคิดถึงคุณมากมากเลยนะ
คิดถึงที่รักเหมือนกัน ที่รักไม่ได้อยู่ร้านเหรอครับ
อ๋อพอดีว่าฉันออกมาซักผ้าที่บ้านนะคะเดี๋ยวก็กลับร้านแล้ว
งั้นถ้าที่รักถึงร้านอ่ะโทรมานะ
ได้ค่ะว้ยอะไรกันนักกันหนางั้นรอฉันอยู่ที่นี่นะเดี๋ยวรีบกลับมา
โอเคครับ
ค่ะ ที่รัก ฉันถึงร้านแล้วนะคะ เดี๋ยวฉันให้คุณคุยกับแม่แล้วกัน นี่ แกทำทุกอย่างให้ปกติดีที่สุด ไม่งั้นเนี่ย แกเจอดีแน่
อาติ แม่คิดถึงลูกจังเลยอ่ะ
ที่รักคะ พอดีว่าช่วงเนี้ยค่ะ แม่คุณไม่ค่อยสบาย ฉันน่ะอยากจะพาไปหาหมอที่ดีๆหน่อย แต่ติดตรงที่ว่าเงินไม่พอค่ะ
เออ